สวัสดีครับผมป้าไอสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ผมก็มีเซอร์ไพรส์มาตอนเช้านะครับพี่ผมเอารถใหม่ป้ายแดงมาเลยนะครับวิ่งแค่พันกว่าแค่นั้นเองนะผมต้องขอพูดอย่างนี้นะพี่คันนี้สุดจัดครับใครได้ไปแล้วลองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยราคาประมาณเกือบ 600,000 บาทนะแต่วันนี้ผมมาขาย 339,000 บาทครับพี่ราคาประหยัดไปเกือบครึ่งหนึ่งนะรถออกกุมภานี่เองไม่กี่เดือนเองนะครับคุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มมากจริงๆนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นผ่อน 2,000 จัดไปครับนานครึ่งปีนะครับจากค่างวดปกติ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะแถมไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทครับรู้หรือเปล่าว่ามือหนึ่งอ่ะพี่ใช้เงินออกรถประมาณ 50,000 นะครับผ่อนประมาณ 8,000 แต่ของผมไม่ต้องใช้สักบาทนะผ่อนแค่ 5,000 ยังไม่พอนะครับใครจองในวิดีโอนี้นะครับโทรหาผมผมให้ผ่อน 2,000 เท่านั้นเองนะครับอ่ะมาแล้วนะครับกับ MG3 ตัวนี้ครับคุณลูกค้าบอกเลยว่าสวยมากนะครับเป็นรถปี 2020 นั่นเองนะครับรถใหม่สภาพป้ายแดงสวยงามกริปนะครับไหนเรามาดูในเรื่องของห้องเครื่องกันหน่อยนี่รถบ้านแท้ๆยังไม่ได้ล้างเลยพี่บอกเลยครับสภาพไร้ตำหนินะครับไม่วิ่งยังไม่ถึงหมื่นนะพี่ยังไงมันก็ต้องไร้ตำหนิอยู่แล้วนะครับเหมือนที่บอกนะครับการันตีนะพี่นะไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และเก็บใหม่แน่นอนถ้ามียินดีซื้อคืนนะครับรอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะครับแล้วตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับบอกเลยว่า สุดสุดนะบอกเลยว่าน่าใช้งานมากพี่แล้วมาพร้อมกับการดูแล 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มถ้ามีปัญหาอะไรนะครับฟรีค่าแรงฟรีค่าอะไรแถมถึงที่ 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มรถน้ำมันบดสตาร์ทไม่ติดกุญแจหายยางแตกอะไรก็ตามผม service ถึงที่นะครับพี่สุดยอดปะล่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของออปชั่นรอบคันกันบ้างนะครับไฟหน้าตัวนี้บอกเลยนะครับว่าแบรนด์ MG เนี่ยเขาให้มาคุ้มมากนะครับมากับแบรนด์น้องใหม่แล้วตอนนี้ค่ายนี้ดังมากนะผมบอกก่อนลูกค้าผมซื้อไปไม่มีผิดหวังสักรายนะครับมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight โคตรสวยเลยเดี๋ยวผมเปิดไฟข้างหน้าให้ดูครับพี่นะจะได้เห็นภาพกันนะครับพูดแล้วมันไม่เห็นภาพนะพี่จัดไปนะจ๊ะ นี่เป็นไงสวยงามนะครับเสด็จไปไล่เนี่ยครับ โอ้โหเนี่ยพี่ไฟ daylight วิ่งรอบนะอย่างสวยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ต่างๆนะครับผมนะอ่ะนะครับกระจังหน้ามาพร้อมโครเมียมโลโก้ MG ใหญ่ยักษ์มาพร้อมคำว่าโฉมใหม่มาเลยนะครับพี่ผมล้อแม็กนี่ครับผมให้ดูยาง เนี่ยจัดไปนี่ครับยางใหม่นะพี่นะยางใหม่นะเหมือนกับยังไม่เคยใช้งานอ่ะพี่ไม่ยังไม่ถึงหมื่นอ่ะยังไงก็สุดอยู่แล้วแล้วมาพร้อมดิสเบรกด้วยนะครับแล้วตัวนี้มี ABS ด้วยช่วยในการเบรกที่ดีขึ้นนะครับไม่มีแบบว่าลากล้อแน่นอนนะพี่นะนี่ครับกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวโคตรสวยผมพูดตรงนี้ข้างบน wrap หลังคาดำมานะครับตัวนี้คือสวยมากผมพูดเลยนะมือจับมาเป็นสีเดียวกันกับรถนี่คือแบบว่าให้ดูแบบว่าเรียบสายตาไปพี่ครับออกใหม่ราคาเกือบ 600,000 วันนี้มาขาย 339,000 บาทประหยัดไปเกือบครึ่งนะและไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทผ่อน 5,000 ตลอดสัญญาแต่ถ้าใครจองในรายนี้หรือโทรหาผมนะเอาไปครับผ่อน 2,000 จัดไปนะพี่นะตลอดครึ่งปีกันเลยทีเดียวมาพร้อมข้างหลังครับเป็นไฟ LED ทั้งเส้นยาว มุ่งตรงเลยนะพี่โอ้โหอย่างสวยครับนะมองดีๆก็เหมือนของเหมือนปาเจโร่ลอกเข้ามาหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะโอเคครับข้างหลังนี่กดเปิดอย่างนี้ได้เลยจะมีปุ่มเปิดอย่างนี้พี่ สวยอะสวยสุดผมบอกเลยแล้วมาพร้อมกับคำว่า5ประตูพี่นะใช้งานได้หลายรูปแบบตัวนี้สามารถถอดได้นะครับตอนเราอันนี้ใช่ไหมเราก็ดึงครับดึงปุ๊บพับได้นี่เป็นไงพับได้นะพี่โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าต้องจัดแล้วแหละจริงค่างวดปกติ 5,000 จัดไปพี่เอาไป 2,000 พอไม่ต้องใช้เงินออกรถสักแดงด้วยพี่นะครับคือสวยมากสุดมากนะอ่ะอันนี้ของเราก็สามารถเก็บได้นะครับนี่เก็บอย่างนี้ไปเลยนี่ไม่เอาใช่ไหมเก็บกันไปเลยครับพี่ นี่ครับผม นี่ครับโคตรสวยนะพี่นะนี่ครับพับเบาะได้นี่พับเบาะเรียบไปเลยเป็นไง สุดจัดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของนี่ครับโคตรสวยครับเดิมหมดไม่มีปัญหานะผมพูดตรงนี้เลยนะจ๊ะโอเคครับผมนะนี่หมุดเดิมเหมือนที่บอกครับถ้ามีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไม้ผมซื้อคืนพี่งวด 2,000 พี่อย่าคิดเยอะจัดไปพี่339ราคาประหยัดไปเกือบครึ่งนะแล้วตัวนี้รองรับน้ำมัน E85 กันด้วยทีเดียวนะครับโคตรประหยัดน้ำมันนะครับดูข้างหลังหน่อยว่ากว้างไหมโคตรกว้างพี่เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูด้วยนะครับพูดแล้วมันไม่เห็นภาพนะพี่ผมสูง100เกือบ180หนักเกือบ100โลไม่ต้องเกือบอะ100กันเลยทีเดียวนั่งสบายนี่ครับพื้นที่เหลือเยอะพี่นี่เหลือเยอะอู้นะสบายใจนะจ๊ะมานะครับเราไปดูเรื่องของด้านหน้ากันบ้างนะครับของคันนี้นะ นี่นะครับ มานั่งข้างหน้ากันแล้วนะครับสวยมากพี่ คือสวยมากสวยจริงๆนะครับเนาะสำหรับคันนี้นะพี่นะ นี่เลยจ้ะ เหมือนใหม่อ่ะดูดิยังไม่ได้แกะยังไม่ได้เกิดอะไรกันเลยอันนี้ยังไม่ได้มีการลอกออกมาเลยนะครับนะ อยากได้นะครับใครอยากได้คันนี้นะครับโทรหาป๊อปด่วนเลยครับที่เบอร์ 097-939-3944 นะครับพี่ MG3 ปี 2020 รถออกเมื่อกุมภานี้เองนะครับไม่ยังไม่ถึงหมื่นนะคันนี้จัดไปครับพี่ออกใหม่ราคาเกือบ 600,000 วันนี้ผมมาขาย 339,000 บาทนะครับคุณลูกค้านะไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับมือหนึ่งต้องออก 50,000 นะผมไม่ต้องใช้เลย จะมือหนึ่งผ่อน 8,000 ผมผ่อนแค่ 5,000 ตลอดสัญญาแต่ถ้าในคลิปวิดีโอนี้เพียงคุณแคปหน้าจอมาหรือโทรหาผมนะเอาไปครับค่างวด 2,000 นานครึ่งปีนะพี่นะขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้าถ้าสนใจคันไหนคันนี้ยังไม่ถูกใจโทรมาหาผมเลยผมมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าจะสภาพใหม่ป้ายแดงยันรุ่นคุณปู่คุณย่ามีหมดทุกรุ่นนะครับรับออเดอร์ทุกรุ่นเลยนะครับรับรองโทรหาป๊อปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเลือกคุณภาพเลือกความค่าเลือกผมครับป๊อปไอซาเลโอโต้สวัสดีครับ เพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ